และตอนนี้เราก็อยู่ที่ คลินิกหมอ
ครับฮะ
<laughs> อันนี้เป็นไงบ้างเคสเยอะเลยเห็นพอเปิดปั๊บ
ใช่ครับเพราะว่ายิ่งช่วงนี้
ปึ๊บ
รถเริ่มสัญจรเยอะขึ้นครับแล้วก็ตอนเนี้ยที่เราได้เคสเข้ามาก็จะเป็นเคสช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ช่วยเหลือ อ่ะ
นะครับก็จะมีทั้ง นกบาดเจ็บ
อืม
เต่าโดนรถทับแล้วก็นี่ล่าสุดก็คือเจ้าตัวเงินตัวทองนี่แหละ
ครับ หรือน้องตัวเฮียเรา
นะครับหรือน้องเฮียเรานี่แหละนะครับ
น้องเฮียเราไอ้ที่เคสนี้เป็นไงฮะ
อันนี้ เคสนี้คือเป็นเคสที่โดนทับศีรษะมานะครับก็จะ
ตรงนี้ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
บริเวณหัวเลยฮะเราจะเห็นมีรอยเห็นไหมฮะ
อุ๊ยนี่ตาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราจะเห็นมีรอยถลอกเห็นชัดเจนเลยนะครับ
ตาเขาหายไปข้างไง
ใช่ครับตาข้าง
หลุดเหรอ
หลุดเลยครับทับแล้วคงจะค่อนข้างแรงหล่น
บับ
ปุ๊บแล้วก็
หลุดเลย
ลูกตาเนี่ยหลุดออกจากเบ้าไปเลยข้างหนึ่งนะครับ
อีกข้างยังเห็นใช่ไหม
อีกข้างยังปกติเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเช็ควันนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คอีกทีว่าหลังจากที่ได้รับน้องมาแล้วเนี่ยเรามีการให้ยา
อืม
ปฏิชีวนะแล้วก็ยาลดอาการปวดต้านอักเสบ
ครับ อืม
นะครับคือไม่ได้แค่ตานะครับพอโดนทับศีรษะเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เห็นเลยคือในช่องปาก
ครับ
ด้วยความที่มีแรงกดทับจากด้านบนนะครับฟันล่างแตกหมดเลย
ครับ
ครับผมแต่ว่า พวกนี้โชคดีตรงที่ว่ากระดูกเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง
แข็ง อืม
นะครับและยืดหยุ่นดีด้วย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาโดนเหยียบเนี่ย
อืม
กระดูกหลักๆมักไม่แตก
ครับ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตรวจช่องปากก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตรวจตาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะครับ
ดุใช่ไหมฮะ
ดุครับอันนี้คื
<laughs> confirm
อของธรรมชาติเลยครับพี่หอย
ของธรรมชาตินะของป่าว่างั้น
ครับผมของป่าเลยมันไม่ได้เชื่องอะไรเราไม่ได้เลี้ยง
ครับ อื
นะฮะ
ม
มันจะเป็นรอยที่ถูกทับมาก่อนหน้านี้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดปากดู
ครับผมเขาดื้อเขาดื้อเขายื้อเขายื้อฮะ
ยิง ฮะ
ได้เลยฮะ
เนี่ยครับรอยฟันที่แตกเนี่ยเห็นไหม
อืม โอ้โห
ยังมีเลือดอยู่เลย
อืม
นะครับ มันขบแล้วมันบี้กันก็เลย ทำให้มันหลุดออกจากกันไปเลย
พอฟันไม่มีแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขา
จริงๆฟันมันขึ้นใหม่ได้ตลอดเวลาครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เรื่องกังวลอะไรเพียงแต่ว่า
ไม่เรื่องกังวลเรื่องฟัน
ใช่แต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรักษาอาการที่เขาบาดเจ็บมาก็คือเวลาเป็นแผลในช่องปากเราต้องให้ยาปฏิชีวนะ
ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวผมตรวจตาดูอีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยว
อ๋อมีตาด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ยา
ครับ
นะ
ไม่เหลือลูกตาแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับ เราก็จะใช้ forceps หยิบหนังตา
หายไปนะขอโทษ อุ้ย
ต้องหยิบครับไม่งั้นพวกนี้เวลามันหลับตาหลับลึกมาก
มันจะเจ็บใช่ไหม
มันสามารถหดได้ข้างในแล้วก็มีหนังตาที่3คอยกวาดอยู่ตอนนี้คือ
อืม
ลูกตาจากวันแรกตอนนี้ไม่ได้ติดเชื้ออะไรนะครับ
อืม
นั้นอาจจะมีน้ำอักเสบนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราจะทำการให้ยา
ครับ แล้วลูกตามันจะกลับมันเห็นได้ไหมหรือว่ามันไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วครับพี่หอยเพราะว่าลูกตามัน
ลูกตาไม่มี ตาเทียมของ
ไม่มีขายไม่มีขายตาเทียม
ไม่มีขาย ไม่มีขาย เขาก็คงจะเป็นตาข้างเดียวไป
ใช่ครับก็เดี๋ยวผมจะทำการให้ยาปฏิชีวนะกับยาต้านอักเสบ
ครับ จ้ะ ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าตัวเนี้ย เราเอ็กซเรย์ไว้แล้วเพราะว่าเมื่อเหตุมันเกิดเมื่อประมาณ3วันที่แล้ว
อ่ะ ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันมีอะไรแอบอยู่ในกะโหลกศีรษะมันอีก
อ้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วยังไม่ใช่แค่เคสปากเคสฟันเคสตามันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในตัวเขาอีกนะฮะ
ฮะฮะ ใช่ครับ
อ่ะเชิญครับ
ครับผม
นี่ฮะไหนอะไรคือที่อยู่ในศีรษะเขา
คือที่เราเห็นนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ที่เราเห็นก็คือไอ้ตัว เม็ดกลมๆเนี่ยอันนี้คือลูกมันเป็นลูกกระสุนผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นลูกปลายเพราะว่าเราเห็นถ้าเม็ดใหญ่กว่านี้น่าจะยิงด้วยลูกแก้ว ที่ผมเคยเจอนะครับ
อ๋อ
ก็คือมาฝังอยู่ในนี้คือเป็นแผลเก่าแต่ว่าผมบอกเลยว่าที่เราช่วยมาครับแล้ว
อืม ครับ
เราต้องเอ็กซเรย์เพื่อเช็คดูว่าน้องบาดเจ็บอะไรมาเนี่ยบางทีเนี่ย
อ่า
ลูกกระสุนพวกนี้เราจะเจอได้สัก ใน10เคสเนี่ยเราจะเจอครึ่งหนึ่งเลยคือ5เคส ที่มีกระสุนอยู่ที่หัวแบบนี้
ต้องเจอ แล้วจริงๆแล้วพอเข้าไปอยู่ในนี้เราต้องผ่าออกไหม
อ่ะ คือถ้ามันเป็นลูกกระสุนที่เก่าแล้วคืออยู่นานแล้วเนี่ย
อืม
ในเคสที่เราช่วยมาเราจะไม่มีการผ่า
อืม
เพื่อเอาออกนะครับเพราะว่า
เพราะเขาอยู่กับมันได้
แผลมันฮีลิ่งมันปิดไปแล้ว
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ทำลายว่าไปทำลายกระดูกหรือว่าทำให้มันอ้าปากไม่ได้หรือว่าทำให้มันบาดเจ็บส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วอาจจะฝังอยู่ในระหว่างกะโหลกศีรษะ
อืม
ซึ่งจริงๆผมว่าในมนุษย์บางคนก็มีได้
อืม
นะครับเพราะว่ามันถ้ามันฝังอยู่แล้วถ้าผ่าแล้วมันจะอันตรายกว่าเนี่ย
อันตรายกว่าใช่ไหมก็ให้อยู่ไปอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่ถ้าเป็นมนุษย์ถ้าเดินผ่านเครื่องไอ้
มันก็ร้องอะครับ
มันก็ร้องใช่ไหมเราต้องไปเอ็กซเรย์อีกว่าอยู่หรือไม่แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไร
ฮะ ฮะ ฮะ
ก็ปล่อยให้เขาอยู่ไปเรารักษาแค่
ใช่ครับเราก็รักษาในส่วนที่เขาบาดเจ็บมา
เป็นฟันเป็นปากเป็นตาไป
ครับผมตัวนี้เขาก็โชคดีที่ว่าเราเอ็กซเรย์มากระดูกคอไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืมเป็นแค่เหยียบแค่ตรงปากแค่นั้นเอ่ง
นะครับ ใช โดนศีรษะ
ล้วนๆครับ
ตรงๆเลยครับล้วนๆเลยนะครับมันก็เลยไม่ได้แบบดูรุนแรงอะไรมากนัก
ครับ
ครับอีกไม่นานก็คงปล่อยได้
เคสนี้ก็หายแน่นอนนะฮะ
ครับ ฮะ ครับอันนี้
มีหลายเคสที่เราทำไปแล้วก็เขาก็ทนไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างเบอร์นี่เอาง่ายๆเบอร์นี่ที่ทุกคนติดตามมาครับ
เบอร์นี่ ครับ
เบอร์นี่เนี่ย
เขาถามกันมาเยอะเลยนะในเพื่อนรักสัตว์โอย
ตอนแรกอะดีมากเลยนะฮะดีมากเลยแล้วก็เราค่อนข้างจะมั่นใจละแต่ว่าพอมีอยู่ช่วง
มั่นใจ
ในระหว่างที่แผลเขาเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับอะครับ มันป่วยภายใน
อันนี้คนละอาการกับหนังที่ลอก
ใช่แต่ผมยังเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วที่ว่ามีผล ข้างเคียงกันมาเพราะว่าอย่าลืมกว่าผิวหนังจะไหม้ได้ขนาดนั้นนะครับพี่อ้อย
ครับมันต้อง
มันจะต้องโดนความร้อนขนาดไหนผมมองว่า สภาพร่างกายของมันที่มันแย่ลงเนี่ยหนึ่ง
อืม
อวัยวะภายในอย่างเช่นตับหรือไต
ครับ อืมอืม
เหมือนคน heat stroke รุนแรงอะครับหรือสัตว์ที่
ครับ
heat stroke มาหรือคือมันร้อนจัดจนถึงจุดหนึ่งอะครับอวัยวะภายในมันเสียหายแต่เพียงแต่ว่าสัตว์พวกนี้เขาค่อนข้างทนเขาไม่ตายง่ายๆหรอกครับ
อ่าอ่า ครับ อืม ครับ
พอด้วยความที่มันมีการอักเสบภายในและภายนอกทั่วทั้งตัวดังนั้นเนี่ยผมมองว่าที่เขาแย่ลงเนี่ยก็คือไตเขาเสียหาย
ครับ อืม อืม ครับผม
ครับ
แต่เรารักษาเขาดีที่สุดแล้วครับไม่เป็นไรนะครับ
ครับครับครับ เพราะฉะนั้นคือมันเราคือทุกครั้งมันมีความหวังทั้งนั้นใน
<laughs> มาหวังอ่ะเราหวังอ่ะให้หายอ่ะ
ครับมันฮะเราหวังว่ายังไงให้มันหายนะครับแต่ว่าเรา
ครับ
สุดท้ายถ้ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเราช่วยเขาอย่างดีที่สุดแล้ว
ครับผม
ครับผม
แล้วคุณหมอเพิ่งผมได้ดูใน
ฮะ
Facebook คุณหมอได้ไลฟ์สดรายการ
ครับ รายการติดสัตว์ฮะ
ติดสัตว์นี่เขาคิดชื่อเองด้วยนะฮะ
ฮะฮะ
คิดดูเลยฮะ
จริงๆชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยตอนแรกเรานึกมันชื่อภาษาอังกฤษคือ animalism
อืม
ก็คือแบบ ไอ้พวกแบบบ้าสัตว์อ่ะ
อ่า
ก็คือจริงๆก็แปลเป็นไทยก็ชีวิตติดสัตว์แต่ไอ้มีชีวิตติดสัตว์มันก็จะยาวละเราก็เอาง่ายๆติดสัตว์ละกัน
อ่า อ่า ชื่อดีผมบอกเลยว่าชื่อดีมากแล้วคุยเรื่องอะไรบ้างในไลฟ์สด
ฮะฮะ ฮะ ก็โดยปกติผมจะคุยกันเรื่องของเป็นถามตอบ
อ่า
นะแล้วก็จะมีช่วงขำๆเอ๊ะทำไม
อืม
มีวิดีโอคลิปมา
อ่า
ให้ดูว่าเอ๊ะทำไมสัตว์มันมีพฤติกรรมแบบนี้
อ่า
แล้วหมอก็จะตอบว่าเออพฤติกรรมแบบนี้เกิดจากอะไร
เฮ้ยถ่ายที่นี่ด้วยนะถ่ายที่นี่ด้วยนะมาดูได้ทุกวัน
ฮะฮะถ่ายทำที่ วันเสาร์ครับเวลา1 ทุ่ม
1 ทุ่มนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับว่ามีความสงสัยข้อสงสัยอะไรโทรมาไลฟ์สดกันสนุกสนุก
ครับผม ฮะฮะ ของเราได้คือเราได้แบบคนที่มาช่วยเหลือเราก็คือน้องๆที่เขาช่ำชองเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะครับอย่างบีน
อ่า อ่า
RF คุณก้อซูอย่างเงี้ยครับพวกเนี้ยเขาจะมีความช่ำชองเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเลี้ยงนะครับแล้วก็บวกกับที่มีหมออยู่ด้วยเนี่ย
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
ตอบได้ทุกคำถามผมกล้าพูดเลย
ดูได้เลยนะฮะทุกวันเสาร์เวลา
ฮะฮะฮะ 1 ทุ่มตรงครับ
1 ทุ่มตรงนะฮะชื่อช่องมันจะถ้า
ครับผม
search
ถ้า search ดูง่ายๆครับ RF Factory RF Reptile Factory ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นให้เลยนะครับ
ครับ RF Reptile Factory
โอ้โหน่าสนุกมากนะ
ครับผม
ยังไม่ค่อยมีนะอันนี้มาเป็นแบบว่าเกี่ยวกับสัตว์บ้าง
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็ notification ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเรากันนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ